ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เดี๋ยวเอาสินค้าขึ้นมาตั้งเลยก็ได้นะคนเริ่มเยอะละเดี๋ยวต้องส่งลิงก์ให้ลูกค้าไง
อะไร
มันไม่เอา 50ใช่ไหม
ไม่
ยังยังก่อนนะ
ไม่
ยังก่อนนะ
ขนาดไหนคะ
พี่จุ๋ม เอาเขาไปเก็บซิเขาบังคับหนูอ่ะ
อะไรนะ
เพราะฉันให้เขากินหมูแดงที่ไม่มีน้ำเท่านั้นแหละเขาบอกว่าให้ฉันเอาของขึ้นมาตั้งเลย
ให้เข้าอะไรนะ
ก็คุยได้ไปก่อนก็ได้ไงเราก็ดูยอดก่อน เออ
พี่แก
ฟ้อง
เขาฟังเขาก็อย่ากดดันพี่ได้ป่ะ
เขาฟ้าง
การละลายมันต้องเล่นนิยายก่อน
อารมณ์ศิลปินของพี่มันจะออกมาได้ยังไง
อ๋อโอเคหนูขอโทษ
คนขายเขาไม่ให้หรือเปล่า
ใช่ไหมคะพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ
คุยจะไปจับเนื้อต้องตัวเขาไม่ได้คุยเรายังไม่ได้เลือกรูปเลย
อืม
เนี่ยวันนี้ไม่มีเวลาเลยเวลาที่มีเอาไปนอนอย่างเดียว กบคนเดิมกลับมาแล้ว
วิ่งขายบีโอ
เจียวจาวแล้วจ้ะ ฉันพูดเลยว่าฉันเจียวจาวแล้วพี่จุ๋มเลิศเด้อวันนี้เขาบอก พี่จุ๋ม
หืม
บอกว่าเลิศเด้อพี่จุ๋มอะ รู้มาตั้งแต่รู้มานานแล้วพอค่ะ
รู้มานานแล้ว
ทราบค่ะ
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 พี่จุ๋มเลิศเวอร์ พูดว่าอะไรนะ
ทราบค่ะ
จำได้อันนั้นแหละที่บอกว่าเป็นขอ
ต่างก็ไม่จะเมื่อวานนี้
งพี่ของเพื่อนพี่พีทอีกทีหนึ่งเอาใหม่เป็นพี่ของแฟนเพื่อนพี่พีทอีกทีหนึ่งเป็นเจ้าของตัวนี้ number 3
Number one
เฮ้ย number 3
เอา
Number three is number one
พี่ พีทอะไรนะ ฉันจะแย่งเธอถึงฉันรักพี่พีทฉันจะแย่งเธอถึงพี่
พี่เก่งตาเบิ้ลเนาะพี่แบกกล่องนะอย่างเงี้ยนะ
รักเธอก็ตาม
เออ
เนาะ
เธอแย่งฉันไม่ได้หรอกพี่
ทำไม
มันชาร์จอยู่นะ
จุ๋ม เขาบอกว่าพี่จุ๋มสวยธรรมชาติ
ก็แบบไม่ได้นี่ไง
ทราบค่ะ พี่จุ๋มสวยธรรมชาติ ทราบค่ะ
ทราบค่ะ
เออ
คุณบอกว่าไม่พูดนะนี่นะ ทราบค่ะ
ทราบค่ะ
แล้วคุณก็ตอบมาแล้วทีนี้
พี่จุ๋มคนเมื่อวานไปไหนตอนนี้กลับมาเป็นยายเพิงเดิน
เออกับไป นานๆครับ
เห็นพี่จุ๋มเมื่อวานหรือยัง
ทำไมอ่ะ
นานๆ
เอา
เลิศ
ที
รูปมาโชว์ดิขอรูปหน่อย ถ้าเธอไม่เอารูปนี้ฉันจะเอารูปตอนนี้ไม่มีทันค่ะ
อะไรนะ
เราต้องให้เขาเห็นแบบว่าเขาฟังสิ่งพี่เลยสิ
ขอโทษขอโทษขอโทษหนูจะได้อ่านเม้นต์ไง
สิ่งฉันเลยสิ่งฉันเลย
ต้องดูจอตัว
เรา
โถ
เองนะป้า
จะได้ช่วยอ่านเม้นต์
เอาเขาไปเก็บ เขาจะสิงหนูอยู่แล้วอ่ะ
เออ
เราจะได้ช่วยอ่านเม้นต์ไง
ฉันจะให้ทุกคนดู
เขาเห็นแล้ว
อ่าต่อไปนี้เรียกคุณนายจุ๋ม
ไม่ใช่ค่ะเขาฟ้าเรียกผิดค่ะ
ต้องเป็นอะไรคะ
มาดามจุมลี
อ๋อมาดาม
ฟางเป็นใครเด็กคนนึงเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็มาขอข้าวกินเธอเมื่อกี้
ข้าวหมูแดง
แล้วข้าวหมูแดงฉันก็บอกว่าฟาง ฉันมีข้าวหมูแดงฉันก็คิดอยู่เลื่อนซื้ออะไรดีวะ ฉันมีข้าวหมูแดง อร่อยมากฉันซื้อมา
แต่
แต่ ฟางถามว่ามีน้ำราดไหมพี่บุ๋ม น้ำราด มันราดมากับหมูแล้วหรือเปล่า ไม่นะ สักพักนางจิ้มอร่อยมันมีน้ำราดฉ่ำมาแล้วใช่ปะเปล่าหมูมันนิ่มดีคือแบบ
ชอบมาก
เศร้ามากอุ๊ยไปดีกว่าสมุนไพรชื่อเรื่องอะไรพี่จุ๋มฟางเขาเข้าเรื่องอ่ะ
ไม่ ไม่อยากรู้ไงสมุนไพรมีอะไรบ้าง
ขอยืมตัวเข้ากล้องหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ยดึงกางเกงน่าเกลียดมาก
สมุนไพรที่มีอ่ะ
มีขาตะไคร้
อันนี้
มันมีจริง
ไม่ขิงตะไคร้
ขิงตะไคร้
อัญชัน
อัญชัน
งาดำมะกรูด
งาดำมะกรูด
น้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าว
และอื่นๆอีกมากมาย
แล้วอย่างอื่นอีกมากมาย
ทราบกันทั่วหน้านะ
ทราบกันทั่วนะ
อ่ะอันนี้ปลาหมึกเธอเทน้ำจิ้ม แบ่งคนละครึ่งคนละใจอันนี้ก็ไส้กรอกให้พี่เก่งด้วยอันนี้ก็ให้พี่เก่งให้พี่เก่งฟางก็จะกินอันไหนเธอฟางเธอเลือก
แบ่งคนละครึ่งจ้ะจริง คนละ 3ไม้เหรอคะ ป้ายังไม่ได้